เอาละครับ สวัสดีกับผม Arm rekung นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นมายคราฟอีกนะครับ แต่เดี๋ยวพี่โดนอยู่ไหน
ยังไม่ได้เข้าเลยไอ้น้อง
เวอร์ชันอะไร อันนี้บอกไว้เลยนะครับ ผมจะเล่นเวอร์ชัน1 0.13.4 0.14.3 นะครับ เดี๋ยวจะ สัก part 5 part ไม่แน่ก็ part 6 part 7นะครับ เดี๋ยวเราจะ
อาร์มต้องปล่อยว่ะ อาร์มต้องปล่อยอาร์ม
จะเล่นในนี่นะครับ จะเล่น Hunger Game ให้ดู
อะไรเนี่ยอาร์ม
หรือ Hunger Game หรือ Bed War นะครับ
ปิด
เซิร์ฟใครเนี่ยเซิร์ฟใครเนี่ย
เซิร์ฟพวกเซิร์ฟมินิเกม
ไม่เล่นเซิร์ฟหนูเหรอ
มันเล่นไม่ได้เนี่ย
ให้นุกปล่อยไปละ
เออ
โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยกันนะ ปล่อยไฟให้พี่ผมก่อนนะครับ ไอเอิญไปด้วยอ่ะพี่ไอ
ใครเลี้ยงชาบู
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่
ใครเลี้ยงนี่แหละ
หนูไม่เคยกินอ่ะหนูไม่เคยกินเลยชาบูอ่ะ
หนูไปกินที่5 รอบแล้ว
อ้าวโอ๊กไปบ้านกัน
ไปเล่นบอลกัน เดี๋ยวมารับได้เข้ามารับประมาณ5 โมง
โอเค กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าคุณอยากเล่น Hunger Game ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้ครับ Hunger Game กับ Bed War นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ
แป๊บนึงไม่ได้เหรอ
ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โปรดติดตาม
พี่โดนไม่มีอ่ะ
อาร์มไม่ต้องอัดคลิปหรอก
ตะดำตะดำตะดำ
อาร์มไม่ต้องอัดคลิป
ทำไม
พี่อัดไม่ได้ดู
นุอัดเอง
เนี่ยอะไรการจัดเก็บข้อมูลไม่เพียงพอ
พี่โดนพิมพ์ว่าอะไร
ตึ๊บตึ๊บ
เข้ามาอย่างเงี้ยหรอ
ตึ๊บพี่โดนต้องลบคลิป
ลบดิ
ปึ๊บ
ลบคลิปออกให้หมดเลย
พี่โดนทำไงถึงไม่มีอ่ะ พี่โดนทำไงถึงไม่มี
ตะดับตะดับตะดับ
อะไรมี
ตะดับตะดับตะดับ
4.3
ทาดับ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 
เดี๋ยวแล้วเราจะตัดไม้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสร้างบ้านเป็นไม้ขาวนะครับ
ทาดับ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 
เป็นไรพี่โดน
ลองลองลองเพลงลอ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 งเพลง
ร้องเพลง
มันก็ไม่ได้
เกม Roblox มาเล่น
ได้
บอก
ทาดับทาดับทาดับ
ผมบอกไว้แล้วก่อนนะครับ ถ้า
มันเข้าได้ของอาร์มอ่ะ
ยอดไลค์ถึง
อาร์มอยู่ไหน
500,000นะเอ้ย500,000 500ก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวนะครับ ตัดไม้เลยพี่โดน
โอ้ยวันนี้เราพี่เราแกล้งแล้ว
เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวถ้า ไลค์ถึง500กระทืบไลค์เลยมันมามิงนิ่งฮ่าฮ่า เจ็บนะพี่โดนอุ้ยคุณผิด อุ้ย มันเจ็บไหม โอ้ย พี่โดนตกใจแล้วพี่โดนเอาหมายอะไรนะ ไม่โอ้ก็ บอกหมายข้าเอา เจ็บ
เป็นไร
จะทุบกระดูกฟันล่างทำไม
เหมือนมาหอนอะ แปะตอนนั้นเอา เนี่ยเอา
อ๋อที่ยิงบอลเขาเหรอ
ไม่เข้าดิเอา ไอ้หยิกกับมา
อะไร
พูดคำเดียวมาเลยชัดๆ
อ้อทำไม พี่โดน ไปลบคลิปดิลบอะไรในนั้น ลบในเพจสโตเอ้ยลบในเพจสโตวะ ลบในแกลเลอรี่ดิ
เอามึงเข้ากูเอา ฉันต่อยเน็ตมึงก่อน
ไม่ใช่ตัวเดิมนะตัวที่มันนุ่งเกงในอะเพราะว่ามันไม่มี skin
เออ
ไม่ใช่เขาใส่ ใช้ skin
ฮะ
ยาตุ๊บแมนมาเลย
เดี๋ยวหนูไป
5 โมงมึงก็บอกเขาเลย
พี่โดนเขาแกลเลอรี่ดิ
แกลเลอรี่อันไหน
ที่มีรูปภาพอ่ะ
รูด
น่ะ ไหนแกลเลอรี่ อ๋อ
นี่
แกลเลอรี่
หนูได้อ้อยมา7 อัน
เดี๋ยวนับก่อนกี่บอกวะ 1 2 3 4 5ประมาณ10 6 7 8 9 10โอเค1 2สร้างผิด 3
พี่โดน
4
น้ำทิ่มอ่ะ
5
จริงจริงบ้าจริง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 บ้า
1 2 3 4 5
จริงจริงจริงบ้า
1อุ้ยพี่โดนมันแลกรุ่นน้ำดิ
ไม้อะไรอะใช้ไม้ข้าวอ่ะ
ตัดไม้ออกมาก็ได้
จริงบ้า
1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าผมใช้วงกลมทำไม เพราะ มันอะไรวะ
มันลายมันลายมันลาย มันลาย
<laughs> มันดีนะครับ ต่อวงยาวได้นะครับ โอ้ยบอกเกินอีก
เจริญพรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ
จะเปิดโหมดป่ะเนี่ย
ได้ยังได้ยัง
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่เปิด
สวัสดีครับ สวัสดี 1,500 คนด้วยนะ
แพทเข้ามายัง
เข้ามาแล้วเปิดโหมดไปแล้ว
ครับ
ไม่เปิด
เปิดด้วยดิอาร์มเปิดด้วย
ขี้เกียจ
สวัสดีครับ
ไปตัดไม้มาให้พี่หน่อย
ตอนมาแรกครับ มาครับก็คือ ตัดไม้นะครับ ตึ๊บตึ๊บปกกลับด้วยครับ เพราะจะไม่ได้ทำลาย
พรุ่งนี้ไปเข้าไปนะ
เปิดหมด สุดนะพี่โดน
ไม่ไป นี่ก็
แพทเข้ามายังแพท
คนเยอะเลยที่ไหน
เข้ามาแล้ว
พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเรามาหาอยู่
เปิดเซิร์ฟด้วย เปิดโหมดด้วยอาร์ม
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
มาห้าอะไรนะแพท
ตัดไม้อยู่
แพทมีไม้ข้าวเปล่าพี่ขอพี่จะไปทางบ้าน
33จะแกะแล้ว2 ตัว
แพท อยู่น้อยชื่อพี่ดอนชื่ออะไร
ก็ดูดิ
ชื่อแพท PPAP
ห้องหนูห้องพี่ PAPA
ทำไมชื่อเหมือนกันเลยวะ
ใช่แล้ว
ไอ้นี่งอน จาน
ทำไม
ยาคุณซี่ข้อใบ ทำ
ห้องพี่ PAPA
โอ้ยแบตหมดแล้ว
ใบนี้มา เอาไปอยู่ด้วย <laughs> บอกเขาไม่ไปแล้วเรื่องกด ไม่ไปหรอก
เจอหมูแล้ว
ไม่อยากให้ไปอยู่โน้นนะ
เอาไปได้ก็ไปมันก็ไปศึกษาธรรมะไม่ได้ไปเลยที่ไหนแล้ว
ตากัน
เขาบอกเขาส่งเรียนกันได้ถ้าอยากเรียนจริงๆเขาส่งกันได้ไม่คนอื่นไม่ต้องส่งหรอก
เอ๊ะมันลงคลิปไม่ได้วะอาม
ได้
เขาส่งได้เหรอ
ไม่ได้ดูดิไอ้นั่นที่ลงคลิปหาย เป็นไรวะ
ไปนัดกันไม่ใช่หรอ จะไปนัดกันด้วยไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
วันนี้มันเศร้าทำไมยังไม่มีอ่ะ
ขออภัยที่คำหยาบล่วงหน้านะครับลืมบอกนะครับ เดี๋ยวจะ
เกี่ยวอะไรกันนัดเขามีของเขาอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาอามเดี๋ยวมา
อย่าลืมนะครับ
เออแม่ค้าเขาโกกอบโกยก็ได้ก็
ทุกคนยังไม่
ถ้าอยากเล่นฮังเกอร์
วันนี้เลย
ทุกคนยังไม่เคยเห็น
เกมหรือ
skin หนูเลยอะ ไอ้พวกที่มันยังไม่เคยดู
เออนั่นงูเลยงูตัวที่ทองนะ
ต้องโชว์ skin
ที่ยังอัดเลยอะ
ที่ไหน
ตรงนั้นที่เจอมันนะ
หรืออะไรวะ
งูอะไรอะสี
หรืออยากเล่นสกายวอลหรือฮังเกอร์
ฮะ จะงู
เดี๋ยวผมจะทิ้ง
ที่ไหน
ซี่แหละ
ลิงก์ไว้ให้นะครับ
เลี้ยวเข้าตรงนั้นอ่ะมันจะลากกันปุ๊บ
ทิ้งลิงก์อะไรหรือเปล่าครับฮังเกอร์เกมกับ
จะได้ค่ะ ไม่ได้
ฮังเกอร์เกมเนี่ย
เดี๋ยวแม่ว่ามีกล้วยหอมมาไปดูไม่มีสักเครือ
พี่โดน ลืมครับเดี๋ยวผม
ต้องค่อยเปิดโหมดได้ปะ
ทิ้งลิงก์
เรื่องทั้งตัวหรือเรื่องดำ
มืดแล้วอะ
เปิดเลยเปิดเลย
ทิ้ง
ว้าว
เรื่องดำแป๊บเดียว
ได้บู
อุ้ย
เองเรื่องมันเลย
ต้องวิ่งไปขุดฟักทองให้สักหน่อย
พี่โดนเข้าเหรอ
ไปขุดดิ
เดี๋ยวค่อยเปิดโหมดได้ปะล่ะ
เรื่องเลยไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เอา
เอองั้นหนูไม่ไปขุด
ถ้าเรื่องดำนั้นเจอค้นหาแล้ว
ทิ้งลิงก์ แมป ฮังเกอร์เกมไว้ให้นะครับ
เรื่องดำเจอมันห้างห้างไงตายมันไม่ไปไหน
กับเบสบอลนะครับ
ปิดเครื่องแล้วไปแล้ว
ขอโทษนะครับเมื่อกี้คลิปหลุดนะครับ
จุ๊บโอ้ยปวดขา
เอา
นั่งอย่างนี้ พี่โดนทำฉันใครมันมาวางตัวครับสองอันวะ
คายแพทคายแพทคายแพท
เดี๋ยวมันก็หลง
คาย
เล่น เดี๋ยวผมจะจบเก็บแล้วนะครับ วางผิดอีก จบ โอ้ย
ว่าแล้วจะโอนตังค์ไม่มาสักที
แน่
อันนี้ค่ะ
พี่โดน
พาไปก่อนนะ
โอนมาดิโอนก้อนเนี่ยเราค่อยส่ง
เฮ้ยอามตีพี่แค่2 ทีก็พอแล้วมั้ง
ต้องโอนก้อนค่อย ให้เข้า
พี่เล่นบอลแล้วนะ
ก็จะไปแล้วเนี่ย
มันมีที่เข้าต้องโอนมา
บายบายนะลูกบายบายนะลูก
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เรื่องเดิม
ปล่อยเลยไปอย่าไป
สวัสดีอย่าลืมกดไลค์นะครับ เอ้ยรองเท้าหาย
เดินเลยดีแล้ว
ลืมกดไลค์นะครับ ถ้าถึง ประมาณ500เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวให้นะครับ